สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ เป็นช่องแห่งการเริ่มต้นเทรดหุ้นนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เหมียวก็มีหุ้นดีๆ มาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นหุ้นที่เหมียวยังไม่เคยเข้าไปศึกษาหรือว่าเข้าไปเรียนรู้เลย แล้วเป็นหุ้นที่ไม่รู้จักมาก่อนนะคะ ทุกคน เป็นหุ้นที่ทางพี่ๆที่เป็น FC ในช่องนะคะ แนะนำมานะคะ ว่าอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ให้หน่อยในความคิดของเหมียวนะคะ ว่าเป็นยังไงในเทคนิคของเหมียวเนี่ยอยากจะให้แชร์มาให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเหมียวก็ได้ไปศึกษาธุรกิจของหุ้นตัวนี้เบื้องต้นมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะนำข้อมูลนี้มาฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็บวกกับประจวบเหมาะนะคะ ที่ช่วงนี้นะคะ ราคาน้ำมันแพงขึ้นมาใช่ไหมคะ ทุกคนทราบไหมว่าพอราคาน้ำมันแพงขึ้นมาเนี่ย อะไรมันจะตามมาที่จะทำให้มันแพงขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือตัวแก๊สนั่นเองนะคะ แก๊สที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้แหละ แก๊สหุงต้มทั่วๆไปเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นประจวบเหมาะกับหุ้นตัวนี้นะคะ ที่เหมียวไปเรียนรู้มาก็คือหุ้น PTG นั่นเองนะคะ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจทางด้านการบริการครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการบริการปั๊มน้ำมันนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็2ก็จะเป็นการขนส่งนะคะ ธุรกิจขนส่งแก๊สนะคะ LPG รวมถึงแก๊สหุงต้ม หรือว่าแก๊สที่เราใช้อุปโภคบริโภคในบ้านเราอะค่ะ คือเขาจัดจำหน่ายภายใต้บริษัทที่เป็นบริษัทย่อยของเขานะ ก็คือบริษัท Atlas นะคะ ก็คือจัดจำหน่ายแก๊สหุงต้มให้ทั้งภาคครัวเรือน แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เป็นรายได้หลักของเขาเลยนะคะ นอกจากธุรกิจทางด้านปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทางด้านอาหารด้วยนะคะ บริการอาหาร ร้านอาหาร หรือว่าพวกร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ ในปั๊มของเขาเนี่ย เขาก็จะมีพวกร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักมาก่อนเหมือนเหมียวนะคะ เหมียวก็ไม่รู้จักมาก่อนนะคะ แต่ว่าเหมียวชอบกินชาเขียวร้านนี้นะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ Coffee World นะคะ ถ้าหากว่าใครไปเดินห้างหรือว่าไปตามปั๊มน้ำมันเนี่ยจะเห็น Coffee World อยู่นะคะ ตัวเนี้ยอร่อยนะคะทุกคน แล้วตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจทางด้านให้บริการพวกน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่อง PT อ่ะ ทุกคนที่ใช้รถอยู่น่าจะรู้นะคะ พวกเครื่องยนต์อะไรเงี้ย ทางด้านพวกรถบรรทุกเนาะ พวกรถบรรทุกอะไรเงี้ย เขาก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องนะคะ หรือแม้กระทั่งรถเก๋งรถประจำชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่อะ มันก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะคะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะมาจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะคะ ตามสาขาแล้วก็ศูนย์ซ่อมรถต่างๆนะคะ รวมถึงรถบรรทุกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถบรรทุกเนี่ยถ้าเราเดินทางบ่อยๆ หรือว่าใครเดินทางบ่อยๆเนี่ยจะเห็นนะคะ รถขนส่งน้ำมัน หรือว่ารถบรรทุกต่างๆเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วเขาก็ต้องมีศูนย์เนาะศูนย์คอยบริการพวกนี้อยู่นะคะนี่แหละค่ะทาง PT เขาก็จะส่งพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของเขาเนี่ยเข้าไปจำหน่ายในศูนย์บริการพวกนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นธุรกิจของเขานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีคลังน้ำมันนะคะคลังน้ำมันที่รับมาจากไทยออยล์นะคะอยู่ 11 แห่งในทั่วประเทศไทยเลยนะคะแทบจะทุกภาคเลยนะคะนี่แหละค่ะก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของธุรกิจตัว PTG นะคะว่าเขาทำอะไรธุรกิจอะไรบ้างนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้อย่างที่บอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันพุ่งนะคะแล้วตามมาด้วยราคาแก๊สเนี่ย เหมือนได้ข่าวแว่วๆมาว่าจะปรับตัวขึ้นนะคะทุกคนคอยติดตามดูว่ามันจะมีผลกระทบกับหุ้นตัวนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทางด้านการเงินของเขานะคะงบการเงินว่าเป็นยังไงการจ่ายเงินปันผลดีไหมแล้วก็ไปดูกราฟเทคนิคหาจังหวะนะคะว่าพอจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวงบการเงินนะคะของหุ้น PTG กันหน่อยนะคะว่าเป็นมายังไงนะคะเหมียวก็ยังไม่ได้เคยเข้าไปศึกษาเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในอุตสาหกรรมนะคะที่เป็นทรัพยากรนะคะหมวด sector ที่เป็นพลังงานและก็สาธารณูปโภคนะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ OR หรือว่า PTT นะคะนี่ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะรู้งบการเงินที่มาที่ไปโดยละเอียดของหุ้นตัวนี้นะคะสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะเขาจะมีตั้งแต่ปี 59 นะคะ 60 มาจนถึงปี 63 แล้วก็ปี 64 นะคะที่เขาประกาศงบการเงินออกมาตลอดทั้งปีนะคะงบการเงินของเขาเนี่ยโดยละเอียดเนี่ยเป็นยังไงงบกระแสเงินสดเป็นยังไงนะคะงบดุลงบกำไรขาดทุนเป็นยังไงนะคะต้นทุนในการผลิตในการดำเนินธุรกิจเขาเนี่ยมีเป็นมายังไงบ้างนะคะเหมียวก็จะมาศึกษาตรงนี้นะคะสำหรับหุ้นที่จะถือระยะยาวนะคะแต่ในวันนี้นะคะเรามาศึกษาเบื้องต้นกับงบการเงินโดยสรุปที่ทางตลาดหลักทรัพย์เขาสรุปให้เราได้ศึกษากันตรงนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ปี 61 มาจนถึงปี 64 เลยนะคะสินทรัพย์เขาเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ปี 61 เนี่ยแหละค่ะเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะปี 61 เนี่ยสินทรัพย์เขาเนี่ยมีอยู่ที่ 20,000 ล้าน ปี 62 เนี่ย 22,000 ล้าน แต่ทำไมปี 63 กับปี 64 เนี่ยที่เจอวิกฤตโควิดเนี่ยสินทรัพย์เขาถึงเพิ่มขึ้นมา ตรงเนี้ยเราทุกคนก็ลองไปศึกษางบการเงินโดยละเอียดของเขาได้นะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะเดี๋ยวก็ไม่ได้ลงลึกนะคะก็จะพาทุกคนมาดูแค่ประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้เหมียวไม่ได้ถือในพอร์ตยาวนะคะเผื่อดึงมาไว้ในพอร์ตที่เก็งกำไรนะคะเผื่อหาจังหวะเข้าเก็งกำไรได้นะคะแล้วจากนั้นก็มาดูตัวหนี้สินนะคะหนี้สินเนี่ยขยับตามสินทรัพย์เลยนะคะปี 61-62 เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 15,000 ล้านนะคะแต่พอมาปี 63-64 เนี่ยขยับขึ้นมาเท่าตัวเลยนะคะแล้วก็มาดูตรงผู้ถือหุ้นนะส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ขยับเพิ่มขึ้นมานะคะต่อมาก็มาดูตรงรายได้นะคะรายได้รวมของเขาเนี่ย ตั้งแต่ปี 61 มาเนี่ย 108,000 ล้านนะคะมาปี 62 120,000 ล้านนะคะแล้วก็ ปี 63 เนี่ยขยับลงมานิดนึงนะคะ หายไปประมาณเกือบ 20,000 ล้านนะคะ แต่พอมาปี 64 นะคะ ทุกคนสังเกตปี 64 เนี่ย รายได้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 134,000 ล้านนะคะ ตัวนี้ถือว่าขยับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ มากกว่าปี 61 62 63 เป็นต้นมาเลยเนาะ ทีนี้มาดูตัวกำไรสุทธินะคะ กำไรสุทธิเนี่ยเขาก็ขยับขึ้นมานะคะ จากหลักร้อยล้านขึ้นมาเป็นพันล้านได้นะคะ อย่างปี 61 เนี่ย 600 ล้านนะคะ ปี 62 1,500 ล้าน ปี 63 เนี่ย 1,800 ล้านนะคะ แต่พอมาปี 64 ทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมกำไรสุทธิเขาถึงลดลง ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเนาะว่า เอ๊ะ รายได้เพิ่มขึ้น ทำไมกำไรถึงลดลง ตรงนี้ทุกคนลองเข้าไปศึกษารายละเอียดงบการเงินลึกๆของเขาได้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ตรงนี้เหมียวก็ไม่ชัวร์นะ เหมียวก็เลยไม่ได้ไปศึกษารายละเอียดลึกๆนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูตัวที่เป็น PE นะคะ ลงทุนปีนี้อีกกี่ปีคืนทุน อย่างปี 64 เนี่ย ลงทุนปี 64 เนี่ย อีก 14 ปีคืนทุนนะคะ อย่างที่บอก PE เราก็ต้องเอาไปเทียบกับในธุรกิจเดียวกันนะคะ sector เดียวกันด้วยเนาะว่า เขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ที่เหมียวสนใจเนี่ยเหมียวจะไปดูตัวกราฟมากกว่าตัวเก็งกำไรนะคะ ว่าราคาหุ้นเป็นยังไง ตัวนี้ให้ทุกคนดูพื้นฐานกันก่อนแล้วกันนะคะ ทีนี้มาดูราคาล่าสุดนะคะ ราคาล่าสุดปัจจุบันเนี่ยวันที่ 18 มีนาปี 65 เนี่ย ราคาสุทธิอยู่ที่ 13.6 บาทนะคะ ก็มาดูตรงมูลค่าหุ้นทางบัญชีก่อนว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยเจ้าของถือไว้ที่กี่บาทนะคะ เจ้าของถือไว้หลักประมาณ 4.9 บาทนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของถือไว้อยู่ที่ประมาณ 4.85 บาทนะคะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยถือไว้สูงกว่าเจ้าของอยู่ประมาณนี้ ดูตรง P/BV นะคะ กี่เท่าก็คือ 2.81 เท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงข้อมูลสิทธิประโยชน์นะคะว่าเขาจ่ายเงินปันผลกันกี่บาทนะคะ XD เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ อยู่ที่ 0.25 บาทนี่แหละค่ะ จังหวะดีในการหาเข้าเก็งกำไรหลัง XD ขึ้นนะคะ หลัง XD ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นมันก็จะร่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟนะว่ามันร่วงจริงหรือเปล่านะคะ เรามาดูกราฟตัว PTG กันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดปิดอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์นะคะ ราคาลบลงมา 0.01 นะคะ ก็น่าจะอยู่ในช่วงไซด์เวย์นะ เหมียวว่าดูจากทรงกราฟแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่ 7 มีนานะคะ ราคาได้ร่วงลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 บาท 90 สตางค์นะคะ แล้วก็ราคาก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ ในวันที่ 14 มีนานะคะ อยู่ที่ 19.30 บาท แล้วก็ร่วงลงมานะคะ แตะอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วอยากจะบอกทุกคนว่าทรงกราฟหุ้นตัวนี้นะ ลักษณะคล้ายๆกันกับของ OR เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครเทรด OR นะคะ จะรู้เดี๋ยวเหมียวจะเทียบให้ดูนะคะ มาตรงนี้นะคะคำว่า compare ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อย่อหุ้นที่เราอยากจะเปรียบเทียบกราฟนะคะ ในที่นี้เหมียวเลือกเป็นตัว OR นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใน sector เดียวกันนะคะนี่ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ ทุกคนขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะคะ แนวโน้มขาลงมาตั้งแต่มีนาปีที่แล้วนะคะเนี่ยค่ะร่วงลงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะน็อกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วถ้าหากว่าทุกคนอยากจะเปรียบเทียบหุ้นตัวอื่นเนี่ยก็สามารถกด compare เพิ่มได้แล้วก็ปิดออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวเหมียวจะลองตีเส้นแนวรับแนวต้านเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ขอดูราคาหุ้นตัวนี้ก่อนเนาะว่าประวัติเขาเนี่ยเป็นมายังไงนะคะ ก็ ขอคลิกตรง time frame ที่เป็น 5 ปีตรงนี้นะคะ ขอย้อนดูอดีตนิดนึงนะคะ ตั้งแต่เขาเข้าตลาดมาเนี่ยเดือนพฤษภาคมปี 2013 แล้วราคาเปิดในวันแรกนะคะ อยู่ที่ 4.3 บาทนะคะ ราคาก็อยู่ในทรงเนี้ยมาจนถึงช่วงปี 2015 เลยนะคะ พอมาถึงต้นปี 2015 เนี่ยราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปี 2016 นะคะ ปลายปี 2016 นะคะ ราคาขึ้นมาแตะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33 บาท 25 สตางค์นะคะ แล้วก็ร่วงลงมาเลยนะคะ ขึ้นสุดแล้วก็ร่วงลงมานะคะ จนแตะอยู่ที่ประมาณ7บาท50 สตางค์นะคะ ในปี 2018 นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จากนั้นราคาก็ปรับตัวขึ้นเลยนะคะ สังเกตว่ามันร่วงลงเนี่ย มันไม่ได้แช่อยู่นานนะคะ มันเด้งขึ้นเลยนะคะ ลองสังเกตพฤติกรรมหุ้นตัวนี้ดูนะคะ พอมาปี 2019 นะคะ ก็ทำราคาไฮมาแตะอยู่ที่ 23 บาท 10 สตางค์นะคะ แล้วก็ไปต่อไม่ไหวนะคะร่วงลงมาจนมาเจอวิกฤตโควิดนะคะร่วงลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ 8 บาทนิดๆนะคะ 8-9 บาทนะคะ แล้วก็เด้งกลับคืน สังเกตว่าปี 2020 ที่เจอวิกฤตโควิดเนี่ยหนักๆเนี่ยราคาหุ้นตัวนี้มันไม่ลงต่ำเท่ากับปีที่มันเคยร่วงลงมาแตะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณ7บาท50 สตางค์แต่ก็ใกล้เคียงแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ จากนั้นราคาก็มีแรงกลับซื้อคืนนะคะเนี่ยค่ะ ไม่แช่นะคะ ทุกคนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนย่อลงมาถึงประมาณช่วงต้นปี 2021 นะคะ ย่อลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ 15 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วก็กลับตัวขึ้นนะคะทำไฮอีกรอบนึงนะคะ ในเดือนมีนาปี 2021 นะคะ ที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะคะ 20 บาท 50 สตางค์แล้วก็ไปต่อไม่ไหวค่ะร่วงลงมานะคะร่วงลงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ราคาปิดอยู่ที่ 13 บาท 50 สตางค์ในวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมปี 2022 นะคะ เดี๋ยวเหมียวขอปรับสเกลเป็น 1 ปีก่อนนะคะ จะได้ดูกราฟระยะสั้นได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ขอบอกไว้เลยว่าหุ้นตัวนี้นะคะ เหมียวก็ยังไม่เคยเข้านะ เหมียวยังไม่เคยเข้าเหมือนกัน แล้วก็ มองว่ามันก็เป็นประจวบเหมาะนะที่มันอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยมันอาจจะลงลึกๆแล้วก็ได้แล้วที่สำคัญนะคะราคามันร่วงหลังจาก XD ขึ้นเนี่ยแหละก็จะมองหาจังหวะนี้นะคะพอจับจังหวะเข้าได้ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาตีเส้นแนวรับแนวต้านกันก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะย้อนมาอดีตนิดนึงนะคะวันที่8มีนานะคะที่ผ่านมาเนี่ยราคาร่วงลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12บาท90สตางค์นะคะเหมียวก็จะตีเป็นเส้นแนวรับตรงนี้เอาไว้เลยขั้นที่1นะคะสังเกตว่าทำไมถึงเป็นราคานี้นะคะทุกคนลองเอาเมาส์มาชี้ตรงวันที่8นะคะเนี่ยค่ะจะเห็นราคาเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่ประมาณปี 2020อะค่ะที่ราคามันจะย่อลงมานะคะในเดือนพฤษภาเนี่ยจะย่อลงมาแล้วมันไม่ลงต่อมันมาแตะอยู่โซนนี้นะคะประมาณ12บาท90ถึง13บาทเนี่ยแล้วมันก็เด้งกลับตัวขึ้นเนี่ยค่ะเหมียวก็จะตีเป็นเส้นแนวรับขั้นที่1ของเหมียวเอาไว้นะคะแล้วทีนี้ถ้า มันหลุดเส้นแนวรับขั้นที่1 12บาท90ถึง13บาทเนี่ยมันจะมาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเหมียวก็จะย้อนมาดูอดีตนะคะประมาณเดือนเมษาปี 2020 นะคะราคามันก็ได้ย่อลงมาอีกรอบนึงนะคะประมาณ11บาท90ถึง12บาทนะคะเหมียวก็จะตีเป็นแนวรับขั้นที่2เอาไว้อยู่ที่11บาท90ถึง12บาทนะคะแนวรับขั้นที่2ถ้าล่วงต่อ worst case จริงๆมันจะมาแตะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเหมียวจะให้เป็นโซนนี้เลยนะคะโซนตั้งต้นของมันเลยนะคะเนี่ยค่ะในช่วงประมาณ10บาทเนี่ยเหมียวให้เต็มๆเลย10บาทแนวรับขั้นที่3นะคะเนี่ยค่ะถ้าหลุดในแนวรับขั้นที่2มันจะหลุดมาอยู่ที่ในโซนประมาณนี้10บาทนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวต้านกันนะคะว่าแนวต้านเนี่ยถ้ามันไม่ร่วงต่อมันจะขึ้นมาแตะอยู่ที่เท่าไหร่ในแนวต้านนะคะเหมียวก็จะขยับขึ้นมานะคะแนวต้านของเหมียวก็จะย้อนมาอดีตเหมือนกันนะคะก็คือแนวรับเดิมที่มันเคยลงมานี่แหละค่ะนี่ค่ะประมาณนี้13บาท90นะคะถึง14บาทนะคะประมาณนี้นะคะแนวต้านขั้นที่1นะคะแล้วถ้าหากว่าข่าวดีนะคะราคามันอาจจะอยู่ในช่วงกลับตัวขาขึ้นแล้วนะคะทะลุแนวต้านขั้นที่1จาก14บาทขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะคะเหมียวก็จะขยับมาประมาณนี้นะคะนี่ค่ะก็ประมาณ14บาท90ถึง15บาทนะคะเหมียวก็จะตีเป็นเส้นแนวต้านขั้นที่2เอาไว้นะคะทีนี้ถ้า best case จริงๆนะคะราคา confirm แล้วว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นแน่นอนถ้ามันจะขึ้นมาต่อเนี่ยมันจะมาอยู่แนวต้านที่เท่าไหร่นะคะเหมียวก็จะให้แนวต้านของมันอยู่ที่ประมาณนี้นะคะประมาณ15บาท90ถึง16บาทนะคะช่วงนี้นะคะแนวต้านขั้นที่3นะคะประมาณนี้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าราคามันกลับตัวขึ้นต่อทุกคนก็ยกแนวรับแนวต้านขึ้นมาได้นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับการ ตีเส้นแนวรับแนวต้านแล้วก็ดูกราฟเทคนิคของหุ้น PTG นะคะเดี๋ยวเหมียวขอใช้ตัว indicator ดูหน่อยนะคะเผื่อมีจังหวะเข้าได้ก็จะลองหาจังหวะจับจังหวะเข้าเหมือนกันนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะไม่ได้ถือว่าราคาสูงมากนะคะเราสามารถจับต้องได้นะคะนี่ค่ะ MACD กำลังจะตัดขึ้นนะคะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าถ้าเป็นเหมียวเนี่ยเหมียวก็ยังไม่ confirm นะว่ามันจะตัดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือมันชนแล้วมัน sideway สักระยะแล้วมันค่อยปรับตัวขึ้น หรือมันจะลงต่อเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าดูจังหวะท่าทีและสัปดาห์นี้ ตัวนี้น่าจะขยับขึ้นแล้วเหมียวจะเข้าไม้แรกของเหมียวเลยนะคะ อยู่ในโซนนี้นะคะ ประมาณ 13 บาทถึง 13 บาท 50 นะคะ ไม้ที่ 1 เลยตามแนวรับขั้นที่ 1 นะคะ worst case ร่วงลงมาต่อเนี่ยเราก็แบ่งไม้เข้าได้นะคะ เป็น 3 ไม้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเข้าแล้วในราคาที่ 13 บาทถึง 13 บาท 50 เนี่ย ราคามันกลับตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็จะหาจับจังหวะในจุดที่พอจะเข้าได้เพิ่มอีกนะคะ ก็ลองฝึกวางแผนดูนะคะ ว่าจะเข้าแต่ละไม้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆเทคนิคดีๆในวันนี้นะคะ ที่เหมียวนำมาแชร์ให้กับทุกคนได้ทราบกันนะคะ ก็ลองนำข้อมูลนี้นะคะ ไปลองฝึกทำการบ้านต่อไปฝึกตีเส้นแนวรับแนวต้าน หาจุดจังหวะเข้าจังหวะซื้อ เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือว่าจะลองฝึกออมเบื้องต้นได้นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอทุกคนจะต้อง ยอมรับในความเสี่ยงที่ตัวเองอยากจะลงทุนไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมว่าจังหวะได้ เงินทุนได้ ราคาไม่ได้ก็อย่าเข้านะคะ ราคาได้จังหวะไม่ได้ทุนไม่ได้อย่าเข้านะคะ ทุกคนอย่าลืมนะเหมียวเน้นย้ำข้อนี้มากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยคือแบบหุ้นที่เหมียวนำมาเสนอเนี่ยทุกคนอาจจะแบบเอ้ยซื้อตามเหมียวอะไรเงี้ยแต่บางตัวเหมียวก็ไม่ได้เข้านะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยจังหวะได้ราคาได้แต่ทุนเหมียวไม่ได้เหมียวก็ไม่ได้เข้านะคะ ทุกคนเหมียวก็แค่อยากจะนำข้อมูลพวกนี้มาแชร์เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนหลายๆคนนะคะ เอาไว้แบบโอกาสดีๆ โอกาสเหมาะๆนะคะ เราก็ค่อยหาจับจังหวะเข้าก็ยังไม่สายนะคะ ในตลาดหุ้นยังมีหุ้นอีกหลายตัวให้เราเข้าไปเก็งกำไรเข้าไปออมมากมายเลยนะคะ เราก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าใครเจอหุ้นดีๆ เจอหุ้นเด็ดๆในดัชนีทั้ง 3 ตัวนะคะ 50 100 HD นะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เหมียวจะได้ไปค้นหาข้อมูลแล้วก็นำมาทำเป็นคลิปแชร์เป็นข้อมูลหรือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ